เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 5 มิถุนายน ที่ห้องรับรองของผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย นายศักดาเดช ทาซ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดอบรมปฐมนิเทศ คณะครูผู้ที่เกี่ยวข้องในการออกข้อสอบ ระดับชั้นม.1 และม.4 ของโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา 2563 รวมทั้งครูผู้ผลิตข้อสอบจำนวน 12 คน จากการสุ่มจากจำนวนครูทั้งหมดทำการเข้าค่ายเก็บตัวสร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองว่าไม่มีการทุจริต โดยเริ่มเข้าค่ายตั้งแต่เย็นวันที่ 4 มิถุนายน ไปสิ้นสุดวันที่ 7 มิถุนายน ป้องกันการทุจริตในการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อ ระดับชั้นม.1 และม.4 นายศักดาเดช ทาซ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่า ที่เข้าค่ายเตรียมความพร้อมเพราะโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เป็นโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง ดังนั้นต้องคัดคนเก่งคนดีเข้ามาเรียนอย่างบริสุทธิ์ไร้ข้อกังขา ลดความกังวลให้ผู้ปกครองที่ลูกหลานมาสอบในครั้งนี้ หากผู้ปกครองท่านใดไม่สบายใจ อยากจะสอบถามสามารถติดต่อสายตรงที่เบอร์ 065-4040289
ผมมองว่าในการที่ผู้ปกครองเนี่ยให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้าเรียนที่แก่นนครวิทยาลัยเนี่ยนะครับซึ่งตามสัดส่วนแล้วเนี่ยน่าจะทั้งม.ต้นและม.ปลายประมาณสัก 2.5 ต่อ 1 เพราะการคัดออกตรงนี้เกินครึ่งหนึ่งนะครับแล้วผมเองก็เป็นตั้งแต่มาเป็นผู้บริหารที่นี่ ก็ได้ไปพบปะกับหัวหน้าส่วนราชการกับ พ่อค้านักการเมืองก็ทราบว่าแก่นนครวิทยาลัยเนี่ยเป็นสถาบันซึ่งเป็นที่ยอมรับและเป็นที่คาดหวังของสังคม แล้วก็โดยเฉพาะในการที่จะคัดเลือกนักเรียนเข้าม.1 กับม.4 เนี่ยผมมองว่าถ้าเรามีกระบวนการที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ในตรงนี้เนี่ยซึ่งเราถือว่าเราเป็นแข่งขันสูงแล้วเราสามารถคัดคนเก่งได้เพราะเราต้องมีกระบวนการคัดซึ่งมีความเป็นธรรมแล้วก็ยุติธรรมแล้วเกิดความโปร่งใสนะครับถึงได้จัดในลักษณะของการออกข้อสอบผลิตข้อสอบและจัดกระบวนการสอบในลักษณะนี้ครับในกระบวนการในตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่สามารถกระทำได้โดยคนหนึ่งคนหรือสองคนหรือสามคน นะครับเพราะว่าเราจะมีกรรมการออกข้อสอบ แล้วก็รปภ.ซึ่งจะออกไปไหนก็ไม่ได้แล้วก็ต้องไปอยู่ ในการที่จะดูแลกันและกัน นะครับมีความมั่นใจครับเพราะว่าผ่านมาครั้งหนึ่งแล้วก็ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ธารวี กรัชดีถ่ายภาพ ขอนแก่นชาแนล รายงาน